ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 โรงเรียนบ้านนากระเดาตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านนากระเดา ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 66 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียน Bannakradao บริหารสถานศึกษาโดย นายประเดช ชมพุทธ มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยมีรายการนำเสนอการนิเทศดังต่อไปนี้ 1. ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา 1.1 มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน 1.2 มีคำสั่งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงาน ให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน และเป็นปัจจุบัน 1.3 มีการติดตามดำเนินงานธุรการ และสารสนเทศของโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน 1.4 มีโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาระดับชาติ และบริบทของสถานศึกษา 1.5 มีการวางแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 1.6 มีระบบการเงิน การบัญชี และการพัสดุที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ 2. ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 2.1 มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น อาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 2.2 มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ สื่อ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ 2.3 มีการตกแต่งห้องเรียน ป้ายนิเทศ โต๊ะ และเก้าอี้ เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม เป็นปัจจุบันและเพียงพอ 2.4 มีการจัดมุมต่างๆที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น มุมหนังสือ มุมผลงานนักเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ หรือบอร์ดให้ความรู้ โดยห้องเรียนปฐมวัย มีการจัดมุมประสบการณ์ 6 มุม 3. ด้านความพร้อมในการจัดกระบวนการเรียนการสอน 3.1 ครูมีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่พร้อมและเป็นปัจจุบัน 3.2 มีแผนการสอนอย่างน้อย 1 สาระการเรียนรู้หลักต่อครู 1 คน 3.3 มีการจัดทำตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรม ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 4. ด้านผู้เรียน 4.1 ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย 4.2 ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน 4.3 ผู้เรียนมีความสะอาด ด้านร่างกาย เล็บ ผม 4.4 ผู้เรียนมีความพร้อม ด้านการเรียน ตารางเรียน 4.5 ผู้เรียนมีหนังสือและอุปกรณ์การเรียนที่พร้อมต่อการเรียนรู้ 5. ด้านความปลอดภัย 5.1 มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในอาคารเรียน อาคารประกอบ และมีการซ่อมบำรุงให้ปลอดภัย 5.2 มีการป้องกันจุดเสี่ยงและอันตรายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น อันตรายจากสระน้ำ เครื่องเล่น 5.3 มีการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ที่จะเป็นพาหะนำโรค หรือสัตว์มีพิษ เช่น ยุง แมลงวัน แตน ผึ้ง 5.4 มีการจัดระบบน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดปลอดภัยอย่างเพียงพอ 5.5 มีการจัดระบบไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณด้านหน้า และภายในบริเวณโรงเรียนอย่างเพียงพอ 5.6 มีการจัดโรงอาหารเพื่อให้บริการและดูแลด้านโภชนาการ ด้านสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรอย่างเหมาะสม 5.7 มีการควบคุมดูแลการใช้รถบนท้องถนน และพาหนะในการเดินทางมาเรียนของนักเรียน เช่น การสวมหมวกกันน็อก 5.8 มีการจัดครูเวรดูแลนักเรียนช่วงเช้าและช่วงเย็น 5.9 มีระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือน สัญญาณเตือนภัยพร้อมใช้งาน เช่น ถังดับเพลิง ระบบป้องกันไฟรั่ว 5.10 มีมาตรการในการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย ภัยจากยาเสพติด ภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ